ขึ้นอยู่กับเขาแล้วครับห้องยาก็ให้มาดูแล้ว ดูแล้ว ดูแล้ว ชี้ครับเป็นจุดโทษอ่าก็ระยองมีโอกาสที่จะขึ้นนำ จากที่พยายามสวนมาครับด้วยเท้าขวาเตนิโอ ใครจะนิ่งกว่ากันครับ เอเทลิจะอ่านออกหรือไม่หรือว่าเตนิโอจะนิ่งกว่าหรือไม่โอ้โหก็อ่านออกก็แล้วซ้ำซ้ำไม่ได้ยังยังศูนย์ศูนย์ว่าเอเทลิทำให้ทีมไม่เสียเปรียบแล้วครับ
โอ้โห โดนเซฟได้ครับสเตนิโอจูเนียร์ แล้วนี่พยายามยิงเปลี่ยนมุมแล้วนะครับ คือ หก ครั้งก่อนหน้านี้ไม่เคยยิงไปมุมซ้ายมือตัวเองเลยครับสเตนิโอ
ได้ ไม่ล้ำ เนี่ยครับมุมนี้ว่าโดน คือดูก็เองก็ไปเกี่ยว ซึ่ง ถ้าโดนมากโดนน้อยจะโดนก็ถือว่าฟาวล์ล่ะครับ จากที่ยิงเห็นว่าถ้า ถ้าบอลเรียดเนี่ยอาจจะลงพื้นไม่ทันนะครับแต่พอบอลลอยมาก็จังหวะที่ร่างรูปร่างผู้รักษาประตูลงพื้นมาพอดีขวางทางบอลพอดี เป็นจุดที่ยิงที่ ตัวว่า